อืมอืมอืม
วันนี้มากินของอร่อยวัดพุทธนะที่เราซื้อมาจาก ตลาดนัด
เอ๊ะไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มีผัดไทย
ลองโดนแต่ตานะ
ปลาดุกฟู ยำแหนม
เอาไงนะไง
ดูบรรยากาศ อือหือ อือหือ
ร้อนเหรอ เราขอโทษขอโทษขอโทษแม่ไม่รู้
กินหลังรถกระบะนี่เป็นบรรยากาศของวัด โอ้โห กินเสร็จแล้วเดี๋ยวลงไปเล่นต่อเลย วิ่งตรงนี้ต่อเลยโอ้ยไม่ได้เอาขาไถมาไถได้เลยเนี่ย สบายเลยไปถึงนู่นไม่มีรถเลย
ว่าไหม
ไม่มีรถแต่หมาวิ่งไล่กัด แง่งๆใช่ไหม นี่เราซื้อมาจากไหนที่ผัดไทยนี่เราซื้อมาจากไหน
เอา ในตลาด
ในตลาด แล้วยำแหนมอ่ะ ไหนแม่ชิมยำแหนมดิแม่ชิมให้ดูดิ
นี่จำแน
เดี๋ยวแม่เผานี่ให้ชิก่อนเดี๋ยวกินยำแหนมกัน
อืม กินเหมือน
กิน นี่เดี๋ยวแม่ก็จะกินยำแหนมแล้วดูว่าเขาบอกว่าเจ้านี้อร่อย
อืม
โอ้โห ปากเหยินออกมาเลยนี่นี่นี่
อร่อยจริง
ไหนไหนลองชิมมั่ง
รู้สึกมาก
กดยัง
ก่อนเหรอ
เดี๋ยวผมจะมาชิมมั่ง
ไปไหนชิ
ลองดู
เอากระบะ
สั่งน้ำอะไรมา
นี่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 
น้ำเขียว
ท่านผู้ชม
เอา
ท่านผู้ชม
ไม่เอาไม่เอาไม่ใช้ยามามันเป็นฝุ่น
โอ้ อือ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เมื่อกี้
อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยจริงแต่เมื่อกี้ตอนที่ยืนรออยู่เห็นเขาใส่ผงชูรส
เอาชิอ่ะ
ว่าแล้วต้องอร่อยเพราะผงชูรสเยอะ
จริงอ่ะ
อืมใส่ผงชูรสไปช้อนโต๊ะเอ้ยช้อนชา อันนี้เป็นยำปลาดุกฟูนะ จะซื้อกับน้องไอชิมาใช่ไหม
ก็
นี่ว่าเบาๆเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาทำคลิปเต็มนะกินของอร่อยกว่าที่ ตลาดนัดวัดพุทธ
ปลาดุกฟู
เออปลาดุกฟู นี่ผัดไทยนี่อร่อยมากเลยเนี่ยบอกให้เลย
ร้านธรรมดาแต่อร่อยนะ
อือหือ
กินได้อ่ะกินกินเลยชิกินเลย
ผัดไทยโบราณ
ชิกินปลาดุกฟูแล้ว
นี่แก๊งหมาวัดไม่มาหาพวกเราเลย
กินไหนกินปลาดุกฟูใช่ไหมแม่กินนี่นะ กินไหม
ยา
อ่ะเออ
เนี่ยก็จักรยานเตรียมมาปั่นด้วย
เชี่ยวพริกออกมาเดี๋ยวเผ็ด
แล้วตอนนี้ ที่วัดก็ได้ทำวัดเย็นแล้ว นั่งอยู่ตรงศาลาเนี่ย บรรยากาศดีมาก เงียบ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว เอาชีก็ อร่อยไหมพี่ บอกท่านผู้ชมหน่อยอร่อยไหม
อร่อย
อือหือปลาดุกฟูเนี่ย กินเองเลยเหรอ ลายจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะโชว์ให้ดูนะคะ
โชว์อะไรคะ
คืนนี้
โอ้โหโชว์นี้โชว์นี้โชว์นี้
อยากกินมุมมามด้วย
โชว์นี้บอกด้วยว่าอร่อยแล้วรสชาติเป็นไง บอกด้วยอ่ะ
เชียร์โชว์กินเรียบร้อยเหรอกินดีๆดิลูกเนี่ยมันเลอะดิ
จะเอาน้ำ
อืมรีบให้